เม็ดมะม่วงหิมพานต์เหลืองๆกรอบๆมาแล้วจ้า วันนี้ Happy Ducking จะมาชวนทอดเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันนะคะ เทคนิคไม่ยากเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ มีน้ำมันค่ะ มีกระชอน มีเกลือนะคะ กระดาษซับมันนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เราร่อนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ เอาเศษผงต่างๆที่ติดมาออกให้หมดนะคะ ระหว่างนี้เราเอากระทะตั้งไฟได้เลยค่ะ ใช้ไฟปานกลาง ใส่น้ำมันนะคะ พอน้ำมันร้อนใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ได้เลยค่ะ แล้วใส่เม็ดมะม่วงลงไปแล้วต้องคนตลอดเวลานะคะ เพื่อเม็ดมะม่วงของเราจะได้เหลืองทั่วค่ะ สม่ำเสมอเหลืองสวย ใช้เวลาทอดไม่นานนะคะ เทคนิคไม่ยากเลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เวลาเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วถ้าชอบสีไม่เหลืองมากก็สามารถตักออกได้เลยนะคะ เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขาจะอมความร้อน ความร้อนจะระอุ เพราะกว่าจะเย็นสีก็จะเหลืองสวยพอดีเลยค่ะ แต่เป็นคนชอบสีเข้มนิดนึงนะคะ ขอทอดต่อนิดนึง สีเริ่มสวยแล้วค่ะ เมื่อสีได้ตามต้องการแล้ว เราใช้กระชอนตักออกได้เลยนะคะ ตักออกให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ แล้วซับด้วยกระดาษซับมันนะคะ น้ำมันจะได้ไม่เยอะค่ะ โอ้ยทานอร่อยแบบไม่อยากหยุดค่ะ ราคาแพงด้วยนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เมื่อได้แบบนี้แล้วโรยเกลือนะคะ และคลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ อย่าลืมใช้พัดลมเป่าด้วยนะคะ ความร้อนจะได้คลายเร็วค่ะ สีจะได้ไม่เปลี่ยนเยอะ ดูหนังไปด้วยทานไปด้วยรับรองจานหนึ่งหมดตอนไหนไม่รู้เลยค่ะ ทานเป็นกับแกล้มก็เลิศเลยค่ะ อร่อยมากๆ สีสวยค่ะ รับรอง ลองทำทานดูนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ ประหยัดดีค่ะ ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Happy Ducking ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ